สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับก็มาเจอกับแอดกันหน่อยนะฮะวันนี้ก็แอบมาพูดถึง The White Lotus ซีซั่นสามสักนิดนึงนะฮะก็ปิดฉากลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเออแอดคิดว่าคลิปนี้เนี่ยแอดอาจจะเล่าเยอะไม่ได้นะครับแอดเอาข่าวมาจากสื่อเก่าเนาะเพราะว่าอาจจะมีบางคนเนี่ยที่เมื่อวานอาจจะยุ่งนะครับยังไม่ได้ดูตอนสุดท้ายเนาะก็เดี๋ยวแอดเล่าแค่บางส่วนนิดหน่อยนะครับส่วนใครที่ดูจบแล้วก็มาว่ากันนะฮะอ่ะส่วนใครที่ยังดูไม่จบตอนสุดท้ายเนี่ยก็ปิดคลิปนี้ไปก่อนก็ได้ครับดูจบแล้วค่อยมาดูนะอ่ะมาลุยกันเลยครับแอดเอาข่าวมาจากสื่อเกาสีชมพูชมพูนะฮะก็นั่นแหละฮะเจ้าเก่านะครับเขาพาดหัวข่าวเอาไว้แหมเรียกไว้น่าสนใจเลยนะฮะเขาบอกว่า character ของ Lisa Blackpink ในตอนจบของ The White Lotus ทำให้เกิดกระแสตอบรับอย่างร้อนแรงนะฮะเออแอดจะเลี่ยงการ spoil ยังไงดีวะเอาเป็นว่า ตัวเนื้อหาข่าวเนี่ยก็ชูไปในเรื่องของความสัมพันธ์ของน้องมุกกับพี่ไก่ต๊อกละกันเนาะอ่ะแอดบอกแค่นี้พอนะครับเพราะว่ามันมีการ spoil ด้วยเผื่อใครยังไม่ดูแอดไม่เล่าดีกว่านะครับซึ่งทางด้านโคเรียบูเนี่ยอ่ะแอดพูดชื่อสื่อไปแล้วอ่ะก็พูดไปเลยละกันเขาให้ความสนใจกับเรื่องราวบทบาทของน้องมุกกับพี่ไก่ต๊อกเป็นอย่างมากเลยนะฮะเรียกได้ว่าเขาก็พยายามเล่านะครับเกี่ยวกับตัวละครของพี่ไก่ต๊อกเส้นเรื่องต่างๆนะครับที่เริ่มตั้งแต่ยังไม่เข้มข้นจนถึงตอนที่มันเข้มข้นนะฮะเออก็มีตอนที่เข้มข้นนะอย่าลืมไปดูใครที่ยังไม่ดูนะฮะก็ต้องบอกว่าเล่าเอาไว้ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับแต่ว่าไอตอนปิดฉากเนี่ยแอดรู้สึกว่าเขาปิดข้อความเอาไว้แบบว่าแหมน่าหงุดหงิดเล็กน้อยนะฮะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยลิซ่าก็เป็นนักแสดงของ The White Lotus โดยรับบทเป็นน้องมุกใช่ไหมซึ่งเขาบอกว่าตัวน้องมุกเนี่ยก็ดำเนินเรื่องได้อย่างน่าสนใจนะครับแต่ว่าน้องมุกเนี่ยเป็นเพียงแค่เขาเรียกว่าตัวละครสมทบนะฮะไม่ใช่ตัวละครหลักแล้วก็เป็นเพียงแค่การแสดงครั้งแรกของไอดอลนะฮะนี่ประเด็นที่จะพูดก็คือตรงนี้แหละฮะเอาจริงๆเนี่ยแอดคิดว่าเขาน่าจะเขียนให้สวยกว่านี้สักนิดนึงนะฮะถึงแม้ว่าลิซ่าจะไม่ใช่ตัวละครหลักขนาดนั้นก็จริงนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ต้องบอกว่าลิซ่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าเรียกกระแสให้กับหนังเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะฮะคือถ้าไม่มีลิซ่าแอดเชื่อว่าคนก็ไม่ดูเยอะขนาดนี้เหมือนกันเนาะถึงแม้ว่าซีรีส์จะดีขนาดนี้ก็ตามแต่นะฮะเอาเป็นว่าลิซ่าเนี่ยคือซีรีส์เขาดูคนดูเยอะอยู่แล้วที่แอดพูดเมื่อกี้หมายความว่าการที่มีลิซ่าเข้ามาด้วยเนี่ยมันช่วยให้เพิ่มกระแสจริงๆนะครับช่วยให้มันคนดูเยอะมากขึ้นจริงๆนะครับไม่งั้นไมค์ไวท์เขาคงไม่รู้สึกกังวลถึงเอฟเฟกต์ของลิซ่าในตอนแรกหรอกแล้วก็ ที่จบว่าเป็นเพียงแค่การแสดงครั้งแรกของไอดอลเนี่ยแอดรู้สึกว่าก็น่าจะชื่นชมกันหน่อยนะครับว่าการแสดงครั้งแรกเนี่ยทำได้ขนาดนี้นี่ไม่ธรรมดาแล้วนะครับคือ เรียกได้ว่านักแสดงมืออาชีพเนี่ยก็ยังต้องแหมต้องมีเขินกันบ้างนะฮะ ถ้าแบบว่านักแสดงมือใหม่ทำได้ขนาดนี้นะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูมาเนี่ยลิซ่าของเราเนี่ยก็เล่นดีจริงๆนะครับ แต่ว่าแอดจะพยายามไม่เล่าเข้าไปในเนื้อหานะฮะ เดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil สำหรับเพื่อนๆที่ยังดูไม่จบนะครับ เพราะแอดเข้าใจว่าบางคนก็อาจจะมีหน้าที่การงานมีภาระนะครับ เวลาไม่เท่ากันเนาะ บางคนยังไม่จบ แต่แอดรู้สึกว่าเดี๋ยวถ้าเวลาผ่านไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์หรือว่าสักเดือนนึงนะเออสักเดือนนึงดีกว่า แล้วเดี๋ยวค่อยมา spoil ในส่วนที่อยากจะเล่านะฮะ รู้สึกคันปากมากเรื่องของพี่ไก่ต๊อกกับน้องมุกเนี่ย โดยเฉพาะพี่ไก่ต๊อกเนี่ยแหมแอบอยากจะเล่าจริงๆนะฮะ แต่ว่าในเว็บไซต์เนี่ยเขาก็ spoil เอาไว้เยอะเลยแอดเล่าไม่ได้จริงๆทุกคน แอดรู้สึกว่ามันจะเป็นการทำให้เพื่อนๆดูหนังไม่สนุกนะครับเนาะแต่ว่าแอดก็อยากจะแอบมันเหน็บแนมอีสื่อเกานี่แหละ ที่บอกว่าเป็นเพียงการแสดงครั้งแรกเป็นเพียงตัวละครสมทบนู่นนี่นั่นแหม่ต้อง respect กันมากกว่านี้นะครับ แล้วก็แอดคิดว่าชื่นชมกันมากกว่านี้สักหน่อยก็คงไม่เป็นไรหรอกน้องก็แหมทำชื่อเสียงทำอะไรให้ตั้งมากมายเนาะอ่ะเจอกันประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับทุกคน